992710กูพิมพ์เลขผิด <laughs> ก็ว่าอยู่ไม่มีคนเข้ามากับคุณวุฒิสำหรับการแชร์ <laughs> พิมพ์เลขผิดน่ะ เข้ามา นี่ไข่ว่าปลาตาแท่งนี่วุฒิด้วยวุฒิ นี่ ไปแล้วครบแล้ว เนี่ย เล่น TikTok ด้วยโอ้ เดี๋ยววันหลังกูสร้าง1 คนแล้วก็กูแชร์บทเข้ามา5 คนเดี๋ยวคอยดูนะหมดปัญหา <laughs> กดแชร์เช็ดโลกเข้ามา
ลุงบ่นว่ะ
ไหนอะไปไหนแล้วอะ เลขไหนนะพี่โอ้น่าเห็นไหมน่ะเลขมันอยู่ข้ามเม้นไปแค่เม้นเดียวเองน่ะเห็นไหม เลขมันอยู่บนหัวน่ะ เห็นไหมน่ะ เล่น TikTok ด้วยโอ้ <laughs> วัดสืบประวัติอ๋อออกทะเลเหรอ คุณฟันโอออกทะเลใช่ไหมครับ <laughs> โอเคมาแล้ว <laughs> ใส่เสื้อเหมือนผมเมื่อก่อนเลย ตอนออกทะเลอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเลขห้องอยู่ตรงไหน <laughs> มาสเตอร์ไม่ชวนเขาล่ะชวนแล้วเขาไม่มาดิ เขาบอกอยากจะเข้าเองมันเป็นความภูมิใจที่ได้เล่นกับมาสเตอร์เขาก็เลยไม่มา เขาจะกดเข้าเลขห้องเองเอาคุณ1ไลค์ด้วยครับคุณตอง <laughs> ย้ายไปเล่น mage แล้วเบื่อป่าแล้วมันง่ายไป เล่นป่าแล้วชนะทุกตาเลย เฮ้ยแบนไปริป แบนไป
มูหลานไม่ค่อยน่ากลัวนะผมว่า
เอาจริงดิเชิญง่ายกว่าไหมครับมันเชิญแล้วมันไม่ขึ้นเขาอาจจะไม่ภูมิใจผมอะไรวะ เขาบอกว่าไงนะ ผมได้คลิปไงกดเข้าเองอ๋อใช่ปะ เราได้คลิปจากเพจเราก็ดีใจครับ กูจะเล่นเมดอะไรได้บ้างวะ น่าจะเล่นตัวนี้ตัวนี้ก็เซตมาอยู่ยังไม่เคยได้ลองเล่นเลย
เย็ดเย้เย็ดเล่นอยู่อย่างนั้นนะครับพี่
<laughs> มันเล่นง่ายดิ เราเอาเน้นง่ายไว้ก่อน
โอ้แล้วฟอร์เรนผมไปไหน
โอ๊ต offlane ได้ปะ
ใช่
โอ้เซตนี้ดีกว่า
อีอ่ะ
เอาแบบ burst ชุดเดียวแล้วหายเลย
นี่
โอเค หนอนยุ้ย ไหนวะเขียนชื่อไว้ว่าอะไรวะ เดี๋ยวชื่อหาชื่อไม่เจอวะเยเขียนชื่อไว้ว่าเย <laughs> เย <laughs> วุฒกินแย่วุฒ
โอ้
<laughs>
โจ๊กแต่ละตัวตัวมันโคตรจะถึกเลยครับพี่ทีมมัน
โอ้ยเงยแล้วดูทีมเรา เล่นง่ายแต่ skill โดนไหมอีกเรื่องโอ้แล้วดูว่าใครเล่นจะไม่โดน ด้วย skill play ของพี่แล้วนั่น คือแบบง่ายมาก ดูจากการเล่นเกรกก็รู้ว่าโดนไม่โดน
อีก10 วินาที
โดนทุกดอก เล่นโคตรง่ายตัวเนี้ย ไอ้พวกโยน skill นี่ถนัดเลยในคอมอ่ะ โยน skill บุบวับบุบวับบุบวับ ก็ตายแล้ว <laughs> โคตรง่ายเลย แบทแมนว่ะ แต่ไม่ชอบหยานเท่าไหร่ หยานมันหลบ skill ได้ แต่เราก็ยืนห่างๆไว้ ไม่น่าตายหรอก ต้นเกมอย่าไปเล่นกับมันเยอะนะต้นเกมมันเก่งมากมากันก้าเวน ต้องเชื่อใจเชื่อมั่น <laughs> สบายชิวๆครับ เล่นชิวๆ ใครเล่นตัวนั้นแล้วน่ะจีนอต
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
<laughs> เล่นจีนอต
บอกเลย
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
โอ้แต่ก็พี่ ยอด
<laughs>
5 วินาที
เอาเรื่อง
ไปลองเล่นละ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่เคยเล่นยุ้ยในนี้เลยนะในคอมครั้งแรกเลย <laughs> เอา มาวอร์มก่อน
I was born to rule. This is my destiny and my burden.
หนึ่งทีก่อน มันจะป่วนป่านะระวังด้วย
นี่หายแล้วพี่
ป้อมเลนกลางของเรา
เทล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 ระวังนะเทล
ไม่มันเข้าแดงแล้วเหรอ
The Imperial Palace of
เทลอยู่ไหน วะ
ไม่มันเข้าแดงแล้วเหรอพี่
is far from
มัน ขึ้นไปบนเมื่อกี้
ฝากดูบัฟแดงให้ที
open woods surrounded my
เอมิ ลี่นะเอมิลี่นะครับพี่
โอเค
ใช่ ตัวนี้หาย
ไอแวนโดนเต็มเต็มโอ้โหเจ็บ เจ็บ ไอบอกเจนอตเป็นกระสอบทรายจะสาบ กระสอบทรายอ่ะ เจ็บนะเจ็บ
บอกเลยเจดอสเกอร์อันตี เป็นฟิกเกอร์สับ
จะสาบ
มันจบ
โอเค
มันจบบนนะครับ
ไอหยาน
คือแบบ
Affection.
กับยุ้ย
It means nothing to me.
พี่น้องกัน
ทำไมไอ้นี่มัน ผมไม่เจอมันในเรียนเลยนะ
มันหายแล้วมั้ง
คือต้องกลัวผมกระดาษไหนครับไม่โผล่เรียนเลยอ่ะ
<laughs> กลัวจะกินใหม่โอ้ยแรงนะอีกชุดเดียวเป้งโอ้ยโอ้ยจะตาย แบทแมนมันจะตายแล้ว โทษครับ
I seek heroes of the land.
เอ้ยใจเย็นนั่นไงโดนแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
<laughs> มัวแต่พิมพ์ไปอ่ะ
โอ้ย
An enemy has been defeated.
ไม่ถึงว่ะ
Uh-huh. Just as I
อ้าวฟิกเกอร์
ยิบหายแล้ว
Deadly precision!
นี่จะตายเอา
ปากโอ้ยเต็มคอเต็มคอ
I expected.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี กำลังไป
Dodging is futile!
ปากโอ้ยโอ้ยแวนจะตาย แวนต้องโดน
เป็นเรื่องมันจะ
เฮ้ยเอาดิ อย่า โอ้ยจะมายืนใกล้ทำไมวะ
สูสีอะพี่ผมกับเอมิลี่
You're not worthy.
ตายซะ โอเค
Has been defeated. I was born to rule.
ลาดน็อกไป หนึ่งที
This is my destiny and my burden.
โอ้เมตัวนี้หาตังยากจังวะ เอาเดินติดก้อนหิน <laughs> สภาพ โอเค skill ไปคนละทาง เอ้ย ข้างล่างโดน ไอซิม ตันหน่อยตันหน่อย
Deadly precision!
สวยครับพี่เจดอสจอดนี้
Uh-huh. Just as I
เออเดี๋ยวใจเย็นก่อน
รับเพื่อคิวไป
ใจเย็นก่อน เดินติดนานมากเมื่อกี้ตามันไม่ได้อยู่ที่แมปไงเมื่อกี้เรามองไปตรงกลาง
My victory is imminent.
เราไม่ได้มองว่าก้อนหินอยู่ตรงนั้น เหมือนตัวละครบั๊ก
ถูกโจมตี
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย แบบทำสองโปรลีก โอ้ แม่งเอ้ยโดนตัวนั้นก็มาล้วง เดี๋ยวก่อนไอ้ตัวนั้นอ่ะ เจนอต20เอาเรื่อง เหมือนตัวละครบั๊กตัวละคราตัวละที ตัวละปีเอาสักตัว
Yet another shallow game.
กูเล่นอีกนิดง่ายกว่าเยอะกูบอกเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เราเป็นพวกแบบว่า
ส่งออกไป
ด้วยการเล่นแล้วนะเราเป็นตัวแบบชอบเข้าใกล้อะ skill ห่างๆนี่ไม่ค่อยชอบเลยเป็นตัวแบบว่าบวกเข้าไปนัวอะไรอย่างนี้เราจะเก่ง
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
มาก เป็นพวก ใจร้อน
It is but an open wound surrounded by sharks.
ตัวละครไหมล่ะน่าจะมั่ง <laughs> ตัวละครอย่างนั้นเหรอ
Deadly
จังหวะนี้ครับ
You're not
โอ้ยวุฒไหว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 
Skill ultimate
อะไรครับอะไรครับสวย
I
โอ๊ตได้หมดได้หมด เอาเรื่อง
เป็นยังไง
Perfection.
โอ้ตึง
เจดอสแบบปีตา
My victory
ย
<laughs> เอาเรื่องว่ะเจนอต
เจดอส
Uh-huh.
เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
Just as I expect.
เฮ้ยข้างบนข้างบนแข็งใจไว้ สวยได้หมด เหลือตัวเดียว
ได้ล่างครับ
โอเคตายแล้ว ทำไม่หมดแล้ว เอาบนเลย
Bone
โอ้ skill ดูดิกูจะเอานกยังไงวะ โอเค
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
รอแป๊บ กำลังไป
That is but an open wound surrounded by sharks.
รวมตัว
ตรงนี้ล่างสองตัว
เงินยัง โอเค
Dodging is futile!
เอาเรื่อง แวน
เอาแล้วเจนอจะสวน
Treasures go unseen. Hand blade!
แล้วกู skill ไม่โดนเลย สวย เอาเรื่อง
Bone shard!
จังหวะนี้ต้องโดนแล้ว โอ้ ไม่ถึงเลย <laughs> กู skill ไม่โดนเลยเว้ย มันในคอมมันจะหน่วงนิดนึง มันก็เลย skill ยากตัวนี้มันต้อง skill เร็ววุฒ ใส่เข้าไปวะน่ะ โอ้ย อ้าวชิบหายละ
อุ้ยมันไม่ตายแล้วตัวเลยพี่จังหวะนี้เจนอจะสวน
เอาดิ เดี๋ยว แล้วกูจะยิงยังไงเนี่ย
ไม่อยากคิว
อยู่ใกล้ขนาดนี้
What just happened?
แล้วทิ้งให้พี่วุฒิอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้ ก็ตอนมันทิ้งพี่น่ะ
Affection?
<laughs>
It means nothing to me.
ทิ้งเลยครับ ไม่มีคำว่าอยู่ กู skill ยากแท้ว่ะตัวนี้ มันเดินเข้ามาถึงซะขนาดนั้น ปากโอ้ยเต็มหลอด
ดู ฝากล่าง
โคตรเจ็บ
ฝากล่างหน่อยนะพี่เดี๋ยวผมไปดูก่อน
เอ้ยข้างบน
ไม่รู้ทัน ไม่น่าทันเอพี
แหวนอยากโดนว่ะปากโอ้ยโอ้ยแหวนจะหมดหลอด assist ล้วนๆไม่มี kill ผสมโอ้เดี๋ยวก็ได้แล้วครับ เราเป็นตัวแบบว่าต่อ damage ให้เพื่อนและเพื่อนจะเล่นง่ายครับตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นต้อง kill ก็ได้ใช่ปะ
เยอะเลยตรงเนี้ย
เราไม่ต้องจำเป็นต้อง kill ให้เพื่อนเล่นง่ายพอ
ไปจูเยอะจัด ตรงมาเหรอพี่
แบทแมนโคตรเกิดสบายเข้าตัวไหนก็ตายหมด
My cause.
จังหวะนี้ดักเลย
บนสี่
ของเราถูกโจมตี
ล่างมีตัวเดียวนะ ตรงนี้สี่ตัว
ปัก
Blade.
ผมไม่มีอันนะผมไม่มีอันตีนะ
ปักโอ้ย เหี้ย
You're not worthy.
ปัก โอ้ยโคตรเจ็บเลย
I command you to
มันจะตายอยู่แล้วเราระยะไกลกว่า
what just happened.
ไม่จะตาย
เป้ง เอ้ยไม่ตายวะทำไมไม่โดนเต็มที่วะสวย
ไม่จะตาย
โอ้ยไล่เลยไล่เลย จังหวะนี้กูเองโอ้โหปิดงานครับ ปิดงานเป็นไงบอกแล้วเราแค่ skill แบบว่า ให้เพื่อนได้เอาอะ
โอ้โห มาลาดเมกาคิวแบทแมนนี่
แบทแมนจะอเมริกาเหรอ
แบทแมนจะเมกาอยู่เนี่ย
โอ้ไว้เมกาเกมอื่นแล้วกัน ค้างไว้ก่อน แวน
No
โอ้ยได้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 ปักโอ้โหเต็มที่ ได้ได้ได้เอาไปวุฒ
Bone shard!
ปักปักหายโอ้โหหายหายครับ อย่าช่วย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 โอ้โหมันไม่ต่อวะก็มาดิวะก็มาดิวะวุฒสวน เออ
เอ้เจดอสยัง
หายเวนหายแย่งเมกา
เจดอสยังยืนอยู่
ใครหรือเปล่า <laughs> เมกาเบทแมนไงครับ ตามไม่หมดแล้ว
ว่า เจดอสยัง
รอผมก่อนพี่ไม่รอแล้วครับพี่จะไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องรอครับ คอร์สคิวแล้ว ไม่มีต่ออารมณ์ค้างไหม <laughs> skill โดนไปเต็มเต็ม ฝันสลาย ไปแล้ว พรุ่งนี้มีงาน ตอนเช้า
โอ้
โอ้ยขึ้นคอนพอดีสวยสวย ดีแล้วเนี่ยลองเกมนี้ก็คงจะเหมาะแล้วดิ
โห
ขึ้นคอนละ
คือต้องกระดาษไหนมาแบกพี่ลักกี้
<laughs> เอาอะไรมาแบก
ตอนนี้ โอ้
แป๊บหนึ่ง โอเค จบสวยใช่จบด้วยการขึ้นคอนพอดี ได้ที่สี่วะยังดีอยู่ยังไม่ที่ห้า ใครที่ห้าวะ แครี่ <laughs> ว่าแล้ว เอ้ยทำ damage เยอะอยู่นะ จบสวยแล้วนะขึ้นคอน